นิทานอีสปเรื่องกากับหอยแมลงภู่ กาตัวหนึ่งออกไปหาอาหารที่ชายทะเล และพบหอยแมลงภู่ตัวหนึ่ง มันจึงพยายามใช้จะงอยปากของมันแงะเปลือกหอยนั้น แต่ก็ไม่มีท่าทีว่าฝาหอยจะเปิดออก กาอีกตัวบินผ่านมาจึงแนะนำว่า ทำไมเจ้าไม่ลองคาบหอยขึ้นไปสูงสูง แล้วปล่อยให้มันตกลงมากระแทกกับโขดหินดูล่ะ เจ้ากาจึงลองทำตามที่กาอีกตัวแนะนำ พอเปลือกหอยแตกออก กาตัวที่ให้คำแนะนำก็รีบบินมากินหอยที่อยู่ในเปลือกทันที ก่อนจะหัวเราะเยาะและบินหนีไป นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า จงอย่าเชื่อคำพูดของใครโดยปราศจากการไตร่ตรอง พุทธภาษิต อย่าถือเอาว่าจริงเพราะเหตุสักว่า หนึ่งฟังตามตามกันมา อนุอัศวัย สองกระทำตามตามกันมา ปรัมปร สามเล่าลือกันอยู่ อิติกิน สี่มีที่อ้างในปิฎก ปิฎกสัมปทาย ห้าการใช้เหตุผลทางโต้รบคาดคะเน ตกกอเอหอตออุ หกการใช้เหตุผลทางนัยสันนิษฐาน นยเหตุ เจ็ดการตรึกตามอาการ อาการปริวิตกะ แปดทนต่อการเพ่งแห่งทิฏฐิ ทิฏฐินิชชานัคขอันติ เก้าฟังดูน่าเชื่อ พบพระรูปตา สิบสมณะผู้พูดเป็นครูของตน สมโนโนครุ ก็จบกันไปแล้วกับเรื่องราวในวันนี้ที่เรานำมาเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังกัน สนุกกันหรือเปล่า ถ้าหากถูกใจแล้วล่ะก็ ช่วยกันกดติดตาม กดถูกใจ กดแชร์กันเยอะๆเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราได้เลย แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวใหม่ๆของเรา สุดท้ายนี้ถ้าหากมีข้อผิดพลาดประการใด ก็เข้ามาแนะนำติชมกันได้เลย ส่วนในวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ